Punnita.com
สวัสดีค่ะ วันนี้ punnita.com ค่ะ เราจะมาหาคำตอบนะคะว่าเป้อุ้มเด็กจำเป็นไหมและแบบไหนดีค่ะ แอดมินเชื่อว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะกำลังงงอยู่แน่นอนว่าจะเลือกเป้อุ้มเด็กรุ่นไหนดี เพราะว่ามันเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่รู้จะเอาอันไหนเลยดีจริงๆ เดี๋ยววันนี้จะพามาหาคำตอบค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกก่อน เป้อุ้มเด็กจำเป็นไหม ถ้าถามว่าจำเป็นไหมบอกว่าจำเป็นมากค่ะจำเป็นเพราะอะไร คือคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ยังไม่เคยเลี้ยงลูกนะคะ จะไม่ทราบว่าเวลาที่อยู่บ้านนะคะ เป้อุ้มเด็กก็ต้องใช้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องนะคะจะติดมือมากๆ แล้วก็ถ้าเราไม่มีเป้อุ้มเด็กค่ะ เราต้องอยู่กับเขาแบบนี้ค่ะ เดินวันละหลายร้อยกิโลค่ะ กว่าเขาจะหลับ เพราะว่าเขาจะชอบให้อุ้มกล่อมแบบนี้นะคะ แล้วเด็กฉลาดมาก ถ้านั่งเมื่อไหร่ร้องเลยค่ะ ร้องปุ๊บยืนไกวๆเขาก็จะหลับอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเป้อุ้มเด็กนะคะ จะเป็นตัวช่วยบรรเทาแรงคุณแม่ ซื้อนะคะ เตรียมคลอดได้เลย ก่อนที่ข้อมือจะอักเสบนะคะ อันนั้นมันจะสายเกินไปนะคะ แล้วค่อยมาหาเป้อุ้มเด็ก เวลาที่เราอยู่บ้านนะคะ เราต้องมีเป้อุ้มเด็กค่ะ เป็นตัวช่วยบรรเทาแรงไม่ให้ข้อมือเรารับน้ำหนักน้องจนมากเกินไปนะคะ ตรงนี้มันจะอักเสบค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าเรามีนะคะ มันจะผ่อนแรงเรา น้ำหนักก็จะไปอยู่ที่ตัวเป้นะคะ มือเราจะทำแค่หน้าที่ประคองไม่ให้น้องร่วง เดินกล่อมนะคะ ทานนมเสร็จ อุ้มพักเรอ เดินกล่อมจนกว่าเขาจะหลับสนิท พอหลับสนิทก็นำไปวางที่เตียงนอนได้เลย อันนี้คือกิจวัตรประจำวันนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเป้อุ้มเด็กจำเป็นค่ะ ทีนี้นะคะคำถามที่2แล้วเลือกเป้อุ้มเด็กแบบไหนดี เพราะมันเยอะขนาดนี้นะคะ ถ้าแอดมินเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็คงงงเหมือนกัน เพราะมันมีหลายยี่ห้อหลายแบบมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีแบบไหนบ้าง แล้วเราค่อยดูว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ชอบแบบไหนซื้อแบบนั้น มาดูกันที่แบบแรกนะคะ ตัวนี้เลยเป็น Hip Seat แบบพับได้ค่ะ เป็นตัวเป้อุ้มเด็ก แบบ Hip Seat Hip Seat คือที่นั่งค่ะ ที่นั่งแบบนี้นะคะ ตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะคะ ก็จะบางเบากระทัดรัด แล้วก็เปิดก็ง่ายนิดเดียวแค่นี้เองค่ะ 1 วินาที แล้วก็ยังมีตัวเป้อุ้มด้านบนค่ะ สามารถนำมา connect ต่อกันได้ Connect เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้เป้อุ้มเด็กแบบเต็มตัวที่มี hip seat ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใช้อุ้มน้องได้เลยแบบว่า อันนี้อุ้มตอนไหนอุ้มในบ้านก็ได้ค่ะ ถ้าเราอยากจะให้สองมือว่างแบบบางทีบางท่านไม่มีแม่บ้านนะคะ ก็ต้องกวาดบ้านไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยเตรียมอาหารอย่างนี้นะคะ เลี้ยงลูกไปด้วย ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น หรือเวลาที่ไปเดินห้างนะคะ ต้องการที่จะมีสองมือไว้ถือของนะคะช้อปปิ้งนะคะ ก็จะใช้แบบเป้อุ้มเต็มตัวแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเป้อุ้มเด็กแบบเต็มตัวใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ถึง 20 กิโล และเป็น hip seat ได้ด้วย ถอดออกจากกันได้นะคะ แปลงร่างได้ค่ะ เราใช้เป็น hip seat นะคะ ในระหว่างที่ตัวบนไม่ถอดก็ได้นะคะ บางทีแบบบางจังหวะน้อง อึดอัดน้องอยากเอาตัวเป้ด้านบนออก เราก็ยังอุ้มน้องแบบนี้ได้ค่ะ ใช้นั่งได้แล้วก็ห้อยไว้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากเอาออก แต่ถ้าเอาออกก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะคะ แบบที่ 1 เป้อุ้มเด็กแบบเต็มตัว มี hip seat ในตัว และถอดออกจากกันได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เป้อุ้มเด็กแบบที่ 2 แบบ hip seat ค่ะ hip seat ที่เป็นก้อนโฟมนะคะ สังเกตได้เลยว่าตัวฐานที่นั่งค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านในคือโฟมค่ะ มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ อันนี้เราจะจำกัดอยู่ในประเภท hip seat แบบเป็นก้อนโฟมนะคะ เราขอแยกจำเพศเป็น hip seat แบบมีก้อนโฟมนะคะ ทุกๆแบรนด์จะเป็นโฟมหมดเลย แอดมินเปิดให้ดูนะคะ จะได้เข้าใจอย่างชัดเจน คือฐานที่นั่งตรงนี้นะคะ เป็นก้อนๆก็คือเป็นโฟม ก็ สีก็จะแตกต่างกันไปแต่ละแบรนด์ค่ะ ส่วนการใช้งานค่ะ การใช้งานก็ลักษณะเดียวกันกับเมื่อกี้ สามารถถอดนะคะ นี่ ถอดออกจากกันได้นะคะ แยกใช้ได้ เป็น hip seat หรือจะเป็นเป้อุ้มเต็มตัว อันนี้ hip seat นะคะ ที่นั่งแบบโฟมค่ะ การใช้งานค่ะ ก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้ค่ะ สามารถเอาน้องมาวาง turn ได้ แล้วก็หันหน้าเข้า หันหน้าออกนะคะ การใช้งานเหมือนกันค่ะ เพียงแต่จะมีความหนานะคะ ที่เป็นโฟมแบบนี้ แล้วก็ตัวนะคะ สามารถนำมา connect ต่อกันได้นะคะ เช่นเดียวกันกับ hip seat แบบแรกนะคะ อันนี้แบบที่2 แบบที่ 2 ที่เป็น hip seat โฟมค่ะ มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ ถ้าชอบแบรนด์ไหนก็เลือกเอาตามแต่ละแบรนด์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ เพราะว่าหลักการใช้งานจะค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะคะ ต่อมาค่ะแบบที่ 3 เป้อุ้มเด็กแบบ hip seat ที่ไม่ใช้โฟมค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์เดียวในท้องตลาดนะคะที่ไม่ใช้โฟม แล้วมันเป็นก้อนได้อย่างไร คือมันใช้เป้อุ้มตัวด้านบนค่ะ ลงไปยัดอยู่ใน pocket ตัวนี้จนกลายเป็นฐานนั่งนะคะ การใช้งานก็ใช้งานแบบนี้ค่ะ คาดเข้าที่เอวนะคะ เวลาใช้งานก็ใช้งานลักษณะเดียวกัน ใช้เป็นฐานรองนั่งนะคะ รองนอน รองนั่งได้เลย แต่แตกต่างกันเวลาที่เราใช้เป็นเป้อุ้มแบบเต็มตัวค่ะ เราจะไม่มีการเอาตัวบนมาคอนเน็กต่อกัน เพราะตัวบนมันจะอยู่ในนี้ ตัวนี้เป็นเป้อุ้มนะคะ ตัวด้านบน เราก็รูดซิปปิดนะคะ ให้เรียบร้อย เวลาอุ้มใช้งานค่ะ นำน้องมา อันนี้เป้อุ้มตัวด้านบนค่ะ มันจะติดอยู่กับตัวเป้ด้านล่างเลย ถอดออกจากกันไม่ได้นะคะ เวลาใช้งานก็ใช้งานต่อเนื่องแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าไม่ใช้ด้านบนก็ถอดออก แล้วก็จัดเก็บเข้าไปในกระเป๋าด้านหน้า นะคะ ตรงกระเป๋าหน้าท้อง หากเราต้องการใช้เป็นฮิปซีทค่ะ จัดเก็บลงไปแบบนี้ได้เลย เรียบร้อยค่ะ สำหรับแบบที่ 3 ค่ะ ต่อมาค่ะ แบบที่ 4 นะคะ เป็นเป้อุ้มแบบเต็มตัวค่ะ แบบที่ไม่มีฐานใดๆนะคะ แล้วมันใช้งานอย่างไรมาดูกันค่ะ ตัวนี้การใช้งานค่ะ เราจะนำเด็กมาอุ้ม หันหน้าเข้าหรือหันหน้าออกก็ได้ ลักษณะการใช้งานจะเป็นการอุ้มแบบเต็มตัวแบบนี้ค่ะ อันนี้หันหน้าเข้าหรือหันหน้าออกเมื่อเด็กอายุ 3 เดือนขึ้นไปหรือคอแข็งแล้วค่ะ นี้จะหันหน้าออกค่ะ จะต่างกันกับแบบที่ 1 2 3 ตรงที่ว่าตัวนี้ค่ะ ถ้าเราถอดด้านบนออก มันอุ้มเด็กไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีฐาน การจะอุ้มต้องอุ้มแบบเต็มตัวได้แบบเดียว ไม่มีฐานฮิปซีทนะคะ ทั้งโฟมหรือไม่โฟมหรืออะไรก็ตามแต่ นะคะ ตัวนี้จะต้องปล่อยลงไปเลย ถ้าเราจะอุ้มแบบเต็มตัว ต้องใส่ตัวด้านบนเท่านั้นค่ะ สำหรับเป้อุ้มแบบนี้ อันนี้ก็จะเรียกเป็นเป้อุ้มเด็กค่ะ แบบที่เป็นแบบเต็มตัวเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ แบบที่ 5 แบบที่ 5 เป็นแบบผ้าอุ้มค่ะ แบบนี้ นะคะ จะมีประมาณนี้นะคะ ในกลุ่มนี้ค่ะ เป็นแบบผ้าอุ้มใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิด มักจะทำมาจากผ้ายืดๆนะคะ เวลาใช้งาน การใช้งานค่ะ มักจะสวมแบบนี้ แล้วก็นำเด็กอ่อนค่ะ มาใส่เข้าไป จะใช้แผ่นผ้า มาประคองศีรษะลักษณะประมาณแบบนี้ค่ะ ตัวนี้การใช้งานนะคะ ก็จะได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณ 10 กิโลเท่านั้น จะใช้งานได้หันหน้าเข้าหันหน้าออกนะคะ ไม่มีตัวฐานรองค่ะ ก็จะอุ้มแบบเต็มตัวแบบเดียว แล้วก็ ประมาณ 10 กิโลต้องเลิกใช้ ด้วยจากที่ว่าตัวนี้มันจะเป็นผ้ายืดนะคะ พอเด็กน้ำหนักตัวเยอะค่ะ มันจะ ถ่วงลงไปมากกว่านี้ค่ะ สำหรับเป้อุ้มเด็กค่ะ ก็มี 5 ประเภทนะคะ ตามที่แอดมินได้แนะนำไป ก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะคะ ว่าแต่ละรุ่นมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง ให้ดูว่าเนี่ยถ้ามี 5 ประเภทนี้ คุณพ่อคุณแม่คิดว่าแบบไหนเราชอบที่สุด สะดวกที่สุดสำหรับไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ ทีนี้ถ้าอยากรู้รายละเอียดนะคะ ของตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ แบบเจาะลึก สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Facebook Instagram ของเราค่ะ ยินดีตอบทุกคำถามเลย LINE ID เรา @punnita ส่วนช็อปออนไลน์นะคะ ได้ทุกช่องทางค่ะ LINE Facebook Instagram เว็บไซต์ punnita.com หรือ Lazada ดูร้านดีๆค่ะ ถ้าเป็น Lazada ให้สะกด PUNNITA เท่านั้นนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ